หนึ่งไฮไลท์เลยถือว่าน่าสนใจมากแล้วก็ไฮไลท์ยิ่งของเขาเนี่ยคือเรื่องของระยะทางการวิ่งโอ้โหเรียกว่าล้ำจัด สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับวันนี้เราจะมาพาชมคันนี้กันนะนี่คือ The New CLA นะฮะเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า Generation ล่าสุดของทาง mercedesbenz นะฮะโดยในตัวของ CLA เนี่ยก็มีการเปิดตัวแบบ World Premiere ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะและในบ้านเราเนี่ยจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการจริงๆเนี่ยในช่วงงาน Motor Show 2026 ทั้งเปิดจองราคาเห็นสเปคเต็มๆต่างๆ Motor Show 2026 เห็นแน่นอนแต่ว่าตัวนี้คันจริงเนี่ยจะมาโชว์ที่งาน Motor Expo 2025 ด้วยนะใครสนใจสามารถลองไปดูที่บูธของ mercedesbenz กันได้นะแต่เดี๋ยววันนี้เราจะพามาลงรายละเอียดในตัวนี้เนาะซึ่งแพลตฟอร์มของตัวรถเนี่ยจะเป็นแบบ MMA นะฮะก็คือจะเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้กับรถเบนซ์เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยก็คือ Mercedes-Benz Modular Architecture นะเป็นแพลตฟอร์มล่าสุดซึ่งในตัวของ CLA เนี่ยเขาถือว่าจัดเต็มมากเพราะว่าในช่วงราคาที่เขาวางเอาไว้เนี่ยก็อยากให้เป็นรถเบนซ์ที่จับต้องได้ง่ายนะช่วงราคาไม่เกิน 2.5 ล้านบาทเพราะว่าจะขึ้นลายประกอบที่โรงงานประเทศไทยด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็น1ไฮไลท์เลยถือว่าน่าสนใจมากแล้วก็ไฮไลท์ยิ่งของเขาเนี่ยคือเรื่องของระยะทางการวิ่งที่คันนี้เคลมมาถึง 792 กิโลเมตรเป็นมาตรฐาน WLTP ด้วยนะฮะสเปคของแบตเตอรี่เนาะคันนี้จะเป็นเทคโนโลยีแบตแบบ 800 โวลต์ครับขนาดของแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ 85 กิโลวัตต์อาวนะฮะ AC ชาร์จรองรับเต็มระบบเลยนะ 22 กิโลวัตต์แล้วก็ DC ชาร์จเนี่ยสูงสุดถึง 320 กิโลวัตต์นะแรงมากซึ่งการเคลมการชาร์จอย่างเงี้ยใช้เวลาเพียง 20 นาที 30 นาทีเนี่ยก็ถือว่าได้แบตเกือบเต็มแล้วซึ่งในตัวของ CLA เนี่ยก็เรื่องของระบบเกียร์นะจะเป็นแบบส่งกำลังแบบ2จังหวะนะฮะที่บอกว่าเป็น2จังหวะเนี่ยเพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นนะมันเหมือนคล้ายๆเราขับรถเครื่องยนต์ถ้าเราอยู่เกียร์หนึ่งเราเหยียบเต็มที่เลยเราลากรอบไปรอบมันก็จะสูงพอรอบสูงมันก็เปลืองน้ำมันรถยนต์ไฟฟ้าเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเขาเลยมีระบบเกียร์ที่เป็น2จังหวะตรงนี้เพื่อให้รถเนี่ยประหยัดพลังงานได้มากขึ้นเลยเป็นที่มาว่าทำไมรถคันนี้ถึงวิ่งได้ไกลนะเกือบเกือบ800 กิโลซึ่งมันเป็นระยะทางที่ครอบคลุมมากสำหรับการใช้งานเนาะคุณวิ่งทางไกลมันพอแน่นอนสมมติเราวิ่งกรุงเทพเชียงใหม่อย่างเงี้ย700 กว่ากิโลเนี่ยเต็มที่เนี่ย safe safe คุณชาร์จแบต1ครั้งถึงเชียงใหม่แน่นอนเท้าเบาๆเนี่ย1ชาร์จถึงเชียงใหม่เลยนะเรื่องระยะทางเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์จริงๆแล้วก็คันนี้เนี่ยแรงม้าอยู่ที่272 แรงม้าแรงบิดเนี่ย 335 นิวตันเมตรนะ เดี๋ยวมาดูที่ดีไซน์กัน ดีไซน์นี่สวยมากนะ สีแดงด้านหน้าเรา โดยคันนี้เนี่ยจะมีฟังด้านหน้าอยู่บริเวณนี้นะฮะ ขนาดเนี่ย 101 ลิตร เป็นขนาดที่ใหญ่สามารถใส่ของได้ในระดับหนึ่งเลย แล้วก็ดีไซน์ด้านหน้านะโหเป็นเอกลักษณ์เลยเดี๋ยวนี้จะเป็นพวกดวงดาวนะ ขึ้นเป็นแบบ LED แบบนี้นะ ดวงดาวเนี่ย 142 ดวงเลยนะ ดีไซน์รถเบนซ์สมัยใหม่ๆ แล้วก็จะชอบเห็นดีไซน์แบบนี้ ไฟด้านหน้าเนี่ยมี Daytime Running Light มาให้นะฮะ แล้วก็คาดยาวกับตัวรถไปแบบนี้เลย แต่จะมีเส้นผ่าตรงกลางตรงนี้เล็กน้อย กล้องรอบคันมีมาให้ และเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดด้วย ปกติแล้วกล้องรอบคันทั่วไปเราจะเห็นกล้อง 4 ตัว คันนี้ฮะ CLA มีกล้อง 6 ตัว ล้ำมากบอกเลยนะฮะ เซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้อยู่แล้ว แล้วก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กเนี่ยขนาด 18 นิ้วนะ เป็นสี two-tone แบบนี้ ลองสังเกตดูนะ ตรงนี้มันจะเป็นแบบทึบๆเนาะ มันเกี่ยวกับพวกเรื่องของ aerodynamic นะ หลักอากาศพลศาสตร์นะทำให้รถเนี่ยมันวิ่งได้ไกล สมัยนี้ก็ต้องเป็นล้อทึบๆแบบนี้จะช่วยในเรื่องของระยะทางการวิ่งได้ด้วยนะฮะ ดีไซน์ล้อดูสวยเลย นี่มีสลัก AMG อยู่บริเวณนี้ด้วย แล้วก็ที่บอกไปว่ามีกล้อง 6 ตัวเนาะ คือด้านข้างเนี่ยมันจะมีกล้อง 2 ตัวแบบนี้ เนี่ยฝั่งขวา 2 ตัว ฝั่งซ้าย 2 ตัว แล้วก็กล้องหน้าหลังนะฮะ รวมกันก็จะมี 6 ตัว blind spot มีมาให้นะแล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวมีอยู่บริเวณนี้ โดยมิติตัวถังของรถคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถไซส์ compact ที่มีขนาดใหญ่ โดยตัวถังเนี่ยจะเล็กกว่า C-Class เนี่ย 20 มิลลิเมตรนะฮะ ก็ถือว่าเป็นรถไซส์นี้ที่มีพื้นที่เนี่ยดีมากๆแล้ว เดี๋ยวพาไปดูภายในว่าเรื่องของ Space Leg Room Headroom ต่างๆ เป็นยังไงนะ เพราะภายในก็มีไฮไลท์อยู่หลายอย่างเหมือนกันนะฮะ อันนี้นะบริเวณการชาร์จไฟเนาะ นี่ AC DC นะฮะ AC เต็มประสิทธิภาพเลย 22 DC ก็สุดแรงนะ 320 กิโลวัตต์ แล้วมาดูที่ด้านท้ายกันนะฮะ นี่ ด้านท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้นะ แล้วก็ตัวไฟนะดีไซน์คาดแบบตัวรถแบบนี้เลย มีกลิ่นอายของพวกแบบว่า CLE 53 อยู่เหมือนกัน CLE 300 เนี่ยมีกลิ่นอายแบบนี้อยู่นะ ด้านท้ายที่แบบมนๆแบบนี้นะ นี่ ด้านท้ายกดปุ่มตรงนี้นะฮะ ก็มีท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วด้วย นี่พื้นที่เก็บของนะก็ได้ระดับหนึ่งนะ ตรงนี้มันจะแคบนิดหนึ่ง แต่ว่าความลึกด้านในเนี่ยโอ้ลึกดูใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ยได้นะฮะ ตรงนี้ก็มีชุดอุปกรณ์การปะยางเล็กน้อยนะครับเนี่ยมีตะข่ายใส่ของบริเวณนี้เล็กน้อย แล้วมาดูที่ภายในนะครับ โอ้โห เรียกว่าล้ำจัดนะฮะ ดูด้านหน้านี่เลยนะ มีหน้าจอเนี่ยเป็นดิจิตอลนะ 3 จอ คือตรงนี้เป็นหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะ ขนาด 10.25 นิ้ว แล้วก็ 2 จอนี้ 14 นิ้วนะฮะ ฝั่งคนนั่งก็ขนาด 14 นิ้วเหมือนกันนะโห สีสันดูสวยงามเลย ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยจะมีพวกเทคโนโลยีของ AI ด้วยนะฮะ โดยใช้ระบบปฏิบัติการ MBUX Visual Assistant นะฮะ อันนี้ก็จะร่วมมือกับพวก Google Microsoft ต่างๆนะ ก็จะมีฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆ เยอะขึ้น มีการสั่งการด้วยเสียงต่างๆ ที่แม่นยำนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Wireless Charge นะฮะ นี่สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะ นี่ก็จะเป็นแผงควบคุมเล็กน้อยนะในการปรับเสียงเพลง ปิดเพลง ไฟฉุกเฉินนะฮะ นี่แล้วก็มีปุ่มนะสำหรับกดเปิดกล้องนะอยู่บริเวณนี้ กล้องก็จะขึ้นที่หน้าจอกลางตรงนี้ ซึ่งหน้าจอตัวนี้มันก็จะมีเรื่องของ Entertainment อยู่แล้วเนาะ ดู YouTube ดูอะไรพวกนี้ แต่มันจะใช้ได้แค่คนนั่งนะ คนขับเนี่ย จะทำไม่ได้ ซึ่งการป้องกันของเขาคือถ้าเราขับรถอยู่อย่างเงี้ยระบบ Entertainment เนี่ยจะทำงานตามปกติ แต่ถ้าคนขับเนี่ยหันไปมองหน้าจอเนี่ยระบบเนี่ยจะตัด อัตโนมัติเลย คือคนขับไม่สามารถดูได้ เพราะว่าเขาจะมีกล้องเนี่ยที่คอยจับอยู่ว่าเราเนี่ยมองที่หน้าจอหรือเปล่า ถ้าเราเป็นคนขับเราขับอยู่เฉยๆ คนที่เป็นคนนั่งสามารถดูระบบ Entertainment ได้ตามปกตินะฮะ ถือว่าใส่พวกเทคโนโลยีความล้ำเนี่ยมาเยอะมาก แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เนาะมีพื้นที่เก็บของเล็กน้อย แล้วก็มีพอร์ตนะที่เป็น Type C นะตรงนี้ที่วางแก้วน้ำ2ใบ ครับและในนี้ก็เป็นพื้นที่เก็บของเล็กน้อย ขนาดไม่ได้ใหญ่มากผอมๆ แต่ว่ามีความลึกอยู่นี่ ครึ่งข้อศอกนะฮะบริเวณนี้เนี่ยเบาะก็เป็น bucket seat นะเดินด้ายสีแดงเนี่ยเบาะสีขาวตัดกับสีดำนะเป็นแบบหนังกลับดูสปอร์ตมาก ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เก็บของเล็กน้อยนะฮะบริเวณนี้ ดีไซน์เนาะภายในสวยเลยมีการซ่อน ambient light ต่างๆ สวยมากตามช่องแอร์ตามแผงประตูนะฮะออกมาดูดีเลย แล้วก็พื้นที่นั่งแถว 2 นะฮะเนี่ยที่บอกไปเนาะเรื่องของพื้นที่ถือว่าเป็นรถไซส์ compact ที่มีพื้นที่โอเค ด้วยความเป็นรถซีดานด้วยนะเนี่ยดันเบาะมาจากด้านหน้าเมื่อกี้ก็ยังเหลือ legroom อยู่เลยนะส่วน headroom เนี่ยเหลือเล็กน้อย ก็คือนั่งได้อยู่ผมเนี่ยสูงเกือบ 180 นะครับยังมีพื้นที่เหลืออยู่ใครที่ตัวเล็กกว่านี้ ก็สามารถนั่งได้สบายๆนะแล้วก็ด้านบนเนี่ยมาเป็นตัวของ glass roof นะฮะซึ่งแน่นอนมันก็จะมีพวกเรื่องของเทคโนโลยีที่ช่วยป้องกันความร้อนอยู่แล้วรถที่ใส่พวก glass roof มาแบบนี้นะฮะเนี่ยพื้นที่โอเคนะวัสดุต่างๆ ที่แผงประตูเนี่ยสัมผัสเป็น soft นะทางด้านหน้าด้านหลังเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นสีขาวเนาะ เนี่ยเป็น soft เหมือนกัน สัมผัสดูดีมากเป็น soft touch ค่อนข้างเยอะ มีแอร์มาให้นะแถว2 Type C 2ตำแหน่งแล้วก็นี่เป็นตะข่ายนะใส่ของได้เล็กน้อย ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะฮะ2ใบบริเวณนี้ ตรงนี้ก็มีช่องเก็บของได้อีกเล็กน้อย วางโทรศัพท์มือถือได้เนี่ยเบาะสีสันเหมือนด้านหน้าเลยนะเนี่ยมีสีขาวเป็นหนัง สีดำเป็นหนังกลับนะฮะเดินด้ายสีแดง ดูดีครับดูดีแล้วก็พื้นตรงนี้ก็เรียบไปเลย เนี่ยทำให้พื้นที่มันดู มีความกว้างขวางมากขึ้นนะฮะเบาะเนี่ยจะออกแนวกระชับนะโอบรัดตัวนิดนึงคือด้านหน้ามันก็ทรง bucket อยู่แล้ว แล้วเบาะมันจะไม่ได้ติดนุ่มนะจะมีความกระชับกระชับหน่อยด้านหลังก็เหมือนกัน มีความกระชับนิดนึง พาชมเรียบร้อยนะสำหรับ The New CLA คันนี้นะครับ ใครสนใจไปดูคันจริงกันได้ที่งาน Motor Expo 2025 ที่จะถึงนี้นะฮะแต่ว่าเปิดจองเปิดราคาขายจริงๆ ช่วงงาน Motor Show 2026 นะฮะที่บอกไปราคาคาดการณ์ไม่น่าจะเกิน 2.5 ล้านบาท เป็นรถที่อยากให้จับต้องได้ง่ายนะฮะและทุกคนคิดเห็นยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะฮะสำหรับตัวของ The New CLA คันนี้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ